Watrampoeng ตโปทาราม จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยคณะศิษยานุศิษย์และคณะศรัทธาสาธุชนถวายมุทิตาถวายผ้าป่าสามัคคีถวายเครื่องไทยทานประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาอนุโมทนาให้พรมัคคทายกนำแผ่เมตตานะครับหมายเหตุตารางและเวลาอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมนะครับนี่คือตารางกำหนดการที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เช้านะครับส่วนรายนามของพระมหาเถระเดี๋ยวท่านพระอาจารย์จะ กล่าวเรียนงานนะครับ ทีหลังนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านพระอาจารย์จะทำพิธีดับเทียนชัยนะครับมันเป็นมหามงคลที่ประกอบพิธีในพิธีกรรมในคืนนี้ก่อนนะครับขอกราบอาราธนานิมนต์ทำตาม ขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอาทรธรรมประโชตินะครับพระมหาเถระได้เมตตาทำพิธีจุดดับเทียนชัยนะครับเพราะว่าเป็นขั้นตอนพิธีการสำคัญในคืนนี้เราทุกท่านได้ร่วมกันมหาพุทธาภิเษกโดยพระมหาเถระคณะสงฆ์ครับขอทุกท่านประนมมือขึ้นครับขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอาทรธรรมประโชติครับ
จะถือประตู นัตติเมสารานังอัญญังพุทโธเมสารานังวารังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคะลังนัตติเมสารานังอัญญังธัมโมเม นังวารังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคะลังนัตติเมสารานังอัญญัง เมสารานังวารังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคะลังขีนังภูรานังนาวังนันติภาวังเวรันตาจิตตายาติเกภาวัสสะ เตขีนาปิชาอาวิรุณหาฉันตานิพพันติทีลายะถายัมปาทิโปอิธัมปิสังเค นังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสัพพะโลคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิ สัพพะเวลามาติกันโตยะถาทิโปจานิพุโต เป็นอัน เสร็จวิธีในการ สมโภช ยกยอองค์พระพุทธรูปเจ้าปิมปาไว้เป็นที่สักการะบูชาแบบย่อนะ แบบย่อ ก็ กิจกรรมนี้ก็ เสร็จค่ำคืนนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะขอ กราบขอบพระคุณและขอบคุณกับทุกลูกทุกท่านมาในโอกาสนี้เนาะเจริญพรขอบคุณ ขอ นิมนต์หลวงพักเนาะนิมนต์พระสงฆ์ พักได้แล้วก็พระเณรเราก็ขอช่วย เคลียร์งานอีกครั้งหนึ่งเนาะอย่าเพิ่งไป เรายังมีงานทำอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็พรุ่งนี้เจ้าก็ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับที่มาจาก วิทยาลัย จากพะเยานะครับจาก บัณฑิตวิทยาลัย จากวิทยาเขตพะเยาได้มาร่วมตักบาตรด้วยนะครับนิมนต์รับบาตรพรุ่งนี้ด้วย ทุกรูปครับ แล้วพระนวกะ บวชเฉลิมพระเกียรติทุกรูปนะครับ เชิญมาร่วม รับบาตร ที่ลานครูบาข้างพระธาตุเจดีย์ที่หน้าหอฉันพร้อมกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอเชิญแม่ชีโยคีเราโดยเฉพาะแม่ชีโยคีประจำทุกรูปทุกคน มาร่วมรับไทยทาน มาโดยพร้อมเพรียงกันด้วยนะ ก็นาน ด้วยเป็นตาเนาะ เป็นตาด้วยกาว กันนี่กัน แต่พระปาตอนบาง แต่
ครับจะมาพิธีก่อนแต่เช้า ในนี้ใช่ไหม
อันนี้เขาปล่อยมันดับเองเหรอ หรือว่าดับก็ได้เราพัก
ดับก็ได้ครับ
ดับก็ได้เนาะ
เคลียร์ไว้ที่
ตัวนี้
แต่ละอัน มันลืมไปเลย ครับในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะได้ร่วมกันทำบุญหลวงพ่อได้กล่าวให้พูดว่า ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับในการบำเพ็ญมหากุศลพร้อมเพรียงกัน และก็จะได้ กล่าวรายนามของพระมหาเถระนะครับที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มานะครับ ตอนนี้ก็ทางฝ่าย
ประกาศนิมนต์พระเอารับ
พระครับ
ไปบูชาด้วย
อ๋อครับขอนิมนต์ท่านสามเณรพระภิกษุสามเณรได้ อัญเชิญเอาพานนะครับที่มีเทียนนะครับจุดพระนวโลกุตตรธรรมนะครับที่พานเนี่ยครับขออาราธนานิมนต์ช่วยยกเข้าไปบูชาตามพระธาตุตามเจดีย์นะครับตามต้นไม้สลีมหาโพธินะครับได้นำไปสักการะบูชาพระธาตุรอบๆพระธาตุนะครับหลวงพ่อบอกว่ารอบๆพระธาตุจะได้นำเอาไปนะครับบูชาสักการะนะครับเพราะว่าพระพุทธรูปองค์ประธานบัดนี้ได้เป็นพระพุทธรูปสมบูรณ์แบบนะครับจากการผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับนำเอาบุญบารมีแห่งการบำเพ็ญพุทธบารมีสี่อสงไขยแสนมหากัปและบุญแห่งพระพุทธพระธรรมอริยะนะครับทั้งปวงมาอัญเชิญนะครับเจริญพุทธชยมงคลคาถารวมทั้งมหาพุทธาภิเษกยกขึ้นเป็นมหาพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นมหาพุทธรูปที่เต็มเปี่ยมด้วยพระปัญญาคุณบริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาธิคุณควรค่าแก่การสักการะบูชาน้อมระลึกถึงคุณแห่งพระอริยะสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระธรรมเจ้าพระอริยสังฆเจ้าเป็นแรงบันดาลใจกระตุ้นเตือนให้พวกเราทั้งหลายได้ใส่ใจในการศึกษาปฏิบัติและเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อเป็นมรรควิธีนำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ในอนาคตการเบื้องหน้าบัดนี้การประกอบพิธีในส่วนคืนนี้พรั่งพร้อมบริบูรณ์โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาวิรัตองค์ประธานนำสวดนำแผ่เมตตานะครับและก็อัญเชิญพระพุทธคุณมหาบารมีทั้งปวงนำมานะครับประดิษฐานในองค์พระพุทธรูปแก่นไม้ขนุนซึ่งแกะสลักอย่างงดงามนะครับ โดยคณะท่านเจ้าภาพดังที่ท่านได้กราบเรียนเอาไว้แล้วลำดับต่อไปผมจะขออนุญาตแจ้งรายนามพระมหาเถระที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มาในวันพรุ่งนี้ว่าเป็นวันสำคัญมากมีพระมหาเถระทั่วประเทศไทยและจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาร่วมอนุโมทนานะครับหนึ่งพระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะภาค 7วัดปากน้ำภาษีเจริญพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมมังคลาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อใหญ่ของเรานะครับหลวงพ่อทองสิริมังคโลนะครับวัดพระธาตุศรีจอมทองพระธรรมคุณาภรณ์รองเจ้าคณะภาค 7วัดปทุมคงคานะครับพระเทพวิสุทธิคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดบุพารามพระเทพวรสิทธาจารย์รองเจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุดอยสุเทพ วรวิหารนะครับพระเทพโกศลเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดศรีโสดาพระราชปริยสุทธีเจ้าคณะจังหวัดแพร่นะครับทุ่งกวาวนะครับพระราชเขมากรรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดเจ็ดยอดพระราชปริยัติเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพระเมธีธรรมลังการรองเจ้าคณะจังหวัดแพร่พระบาทมิ่งเมืองนะครับพระโพธิรังสีเจ้าอาวาสวัดดอยสะเก็ดนะครับพระสิงหวิชัยเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีพระศรีสุทธิเมธีเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดสวนดอกพระปีโตโกศลเลขาเจ้าคณะภาค7พระสุวรรณเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับวัดพระธาตุศรีจอมทองนะครับพระอมรเมธีนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองพระครูกิติชัยวัฒน์นะครับเจ้าคณะอำเภอร้องกวางพระครูธรรมาภิรมย์เจ้าคณะอำเภอสันปะตองพระครูธรรมมานุสิทธิ์นะครับเจ้าคณะอำเภอวังเหนือพระครูวรยานมงคลเจ้าคณะอำเภอฮอดพระครูโสพลธรรมานุวัฒน์ นะครับเจ้าคณะอำเภอสารพีพระครูปริยานุศาสตร์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับพระครูวิทิศาสนาธรรองเจ้าคณะอำเภอเชียงใหม่พระครูสุทธิเขมรัตน์รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงพระครูปรัตธรรมมงคลสิทธิวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ วัดพระธาตุศรีจอมทองพระครูวิธนาธนกิจนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรวิหารพระครูสิริปริยัติยานุศาสตร์เลขานะครับวัดศรีโสดานะครับพระครูสถาพรเขมกิจเลขารองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพันตองพระมหาสมดีคุณธรรมโมเลขาธิการเจ้าคณะภาค7นะครับพระครูอนุยุทธสังฆกิจเจ้าคณะตำบลปางหมูพระครูประพัฒน์ธรรมรังสีเจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขต1นะครับ